บทที่ 33 ดื่มยาเถิด ผ่านไปพักหนึ่งทรงหลวนจึงเงยหน้าขึ้น ในตาดำกลมโตเหมือนลูกภูเขาจ้องมองเขา ข้อมือขาวที่ยื่นออกมาจากใต้ผ้าห่มนั้นสั่นเทา เจ้าหนานยู่รู้สึกหนักใจ เขานั่งลงข้างกายนาง เดี๋ยวข้าป้อน ทรงหลวนกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก นางกระทดร่างถอยหลบ แล้ววอนขออย่างน่าสงสาร ไม่ดื่มได้หรือไม่ เจ้าหนานยู่กุมมือนางเอาไว้ ไม่ต้องกลัวข้าอยู่กับเจ้า ความขมขื่นที่เขาสร้างเองกับมือ แน่นอนว่าต้องลิ้มรสมาด้วยตนเอง ถ้วยยาถูกป้อนถึงปาก แต่ทรงหลวนกลับเบือนหน้าหนี หญิงสาวก้มหน้าลง มือน้อยลูบหน้าท้องของตน อีก2 วันค่อยดื่มได้ไหม ข้ายังอยากอยู่กับเขาต่ออีก2 วัน นี่เป็นเพียงคำพูดที่ยื้อเวลา ทรงหลวนไม่คิดจะดื่มยาขับเลือดถ้วยนี้ เขาใจดำอำมหิตแต่นางทำไม่ลง เจ้าหนานยุ่ไม่กล้าบังคับหญิงสาวจนเกินไป สุดท้ายจึงวางถ้วยยาเอาไว้บนโต๊ะแล้วตอบรับ ได้ เขายังถามนางอีกว่า เจ้าหิวหรือยัง ทรงหลวนยังไม่ได้กินมื้อกลางวัน ตอนนี้น่าจะหิวแล้ว หญิงสาวส่ายหน้าเอ่ยประชด ท่านคิดว่าข้ายังจะกินลงอยู่อีกหรือ กินไม่ลงก็ต้องกิน ถ้าปวดท้องขึ้นมาจะทำอย่างไร ทรงหลวนขัดใจนัก ไม่อยากจะสนใจเขาแล้ว แต่เจ้าหนานยู่ก็ยังคงไม่ไปไหน เขาสั่งให้สาวใช้ไปยกอาหารเข้ามา ทรงหลวนไม่เหลือบแลเขาสักนิด แต่ไม่นานก็คิดว่าโกรธเจ้าหนานยู่ไปก็เท่านั้น สุดท้ายแล้วคนที่หิวก็คือตนเอง โชคดีที่หญิงสาวยอมกินอาหาร แม้จะกินได้ไม่มากนัก เจ้าหนานยู่ก็ไม่หิวเช่นกัน เขาวางตะเกียบพร้อมๆกับทรงหลวน หลังมื้อค่ำทรงหลวนแสดงท่าทีเหมือนไม่อยากเห็นหน้าเขาเสียเต็มประดา เจ้าหนานยู่รู้ตัวดี จึงพาตนเองออกไปให้พ้นสายตานาง หลังจากเจ้าหนานยู่ออกไปได้ไม่นาน ทรงหลวนก็ก้าวลงจากเตียงช้าๆ แข้งขาที่อ่อนแรงเยื้องย่างทีละก้าว จนมาถึงโต๊ะเครื่องแป้ง นางออกแรงยกกล่องที่ถูกใส่กุญแจเอาไว้ ลงมาชั้นข้างๆ ด้านในเป็นเครื่องประดับล้ำค่าที่ส่วนใหญ่ทำมาจากทองคำ ขาดก็แต่เงิน กล่องใบนี้หนักเกินไป นางขุนคิดพักใหญ่ และเลือกชิ้นที่คิดว่ามีราคาสูงออกมาจากกองเครื่องประดับที่ส่องประกายระยิบระยับ และใช้ผ้าผืนหนึ่งห่อเอาไว้ หวนนึกถึงภาพที่เจ้าหนานยู่ส่งถ้วยยาให้ทีไร นางพลันรู้สึกแน่นหน้าอกจนหายใจไม่ออก นางยังไม่อยากตาย ทรงหลวนไม่เชื่อว่าจะไม่มียารักษา นางรู้ว่าทุกอย่างต้องมีทางออก จึงไม่ยอมสิ้นหวัง ตอนนี้นางแค่อยากหนีไปให้พ้นจากที่นี่ เครื่องประดับเหล่านี้น่าจะแลกเป็นเงินได้ไม่น้อย หากมีเงินนางก็สามารถไปพบหมอและหาวิธีรักษาได้ ซงหลวนจำได้ว่าเจ้าของร่างเดิมยังมีเครื่องประดับราคาแพงอีกมากมายฝังอยู่ในสวนที่บ้านของหวายจิงนางสามารถไปหาเขาได้พอแลกเงินเสร็จนางก็จะหลบหนีช่วงนี้เจ้าหนานยู่ไม่น่ามีเวลามาจับตาดูนางพอหลังงานเลี้ยงฉลองปีใหม่ฮองเต้ก็จะอาการทรุดหนักและเกรงว่าอาการจะไม่ดีขึ้นอีกแล้ววังหลวงเกิดการเปลี่ยนแปลงอ๋องหกขึ้นครองบัลลังก์คาดว่าคนสนิทอย่างเจ้าหนานยู่คงวิ่งวุ่นจนไม่มีแรงและไม่เหลือเวลามาหานางซงหลวนเข้าใจการกระทำและนิสัยของเจ้าหนานยู่ในระยะหลังๆพระเอกเรื่องกลายเป็นชายโรคจิตที่มีนิสัยหวาดระแวงถือว่าคนที่เขาชอบเป็นสมบัติส่วนตัวของเขาและจะดูแลสตรีผู้เป็นที่รักอย่างดีจัดเตรียมทุกอย่างเอาไว้พร้อมสรรพบาดแผลเพียงเล็กน้อยก็ไม่ยอมให้มีดังนั้นเจ้าหนานยู่จึงอยากควบคุมความเป็นอยู่ของภรรยาไม่ยอมให้ภรรยาต้องมาเสี่ยงอันตรายแม้แต่น้อยไม่ยอมให้ตั้งครรภ์ที่อาจเสี่ยงต่อชีวิตของคนเป็นมารดาทุกอย่างล้วนสอดคล้องกับการวางอุปนิสัยและบุคลิกของตัวละครทรงหวนเข้าใจเขาแต่ถึงอย่างนั้นนางก็ยังโทษว่าเป็นความผิดของเขาอยู่ดีนางไม่สามารถเปลี่ยนความคิดของคนโรคจิตแบบเขาได้โดยเหตุนี้นางจึงเลือกที่จะหนี ทรงหลวนรู้ว่ามีคนของเจ้าหนานยู่คอยจับตาดูตนอยู่ตลอดทั้งยังมีมากกว่าหนึ่งเสียด้วยหญิงสาวจับห่อผ้าของตนเอาไว้ล่วงหน้าภายในมีเครื่องประดับที่สามารถนำไปแลกเป็นเงินกับเสื้อผ้าอีกหนึ่งชุดไม่ต้องสงสัยว่าเจ้าหนานยู่รู้จักนางดีแค่ไหนในช่วง2 วันที่ผ่านมาบริเวณหน้าเรือนมีองครักษ์หลายคนที่ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนมาคอยเฝ้าแต่ละคนร่างกายกำยำหน้าตาโหดเหี้ยมทรงหลวนได้ยินมาว่าญาติพี่น้องของเจ้าหนานยู่มาเยี่ยมนางครั้งหนึ่งแต่กลับถูกคนเหล่านั้นขวางเอาไว้ส่วนตัวนางยังสามารถออกไปไหนมาไหนได้แต่ก็ต้องถูกองครักษ์เหล่านั้นตามติดราวกับหางที่ไม่สามารถสลัดออก เมื่อซันฮูหยินเข้ามาคุยกับนางก็ยังถามด้วยความประหลาดใจ เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีองครักษ์เต็มหน้าเรือนไปหมด ซันฮูหยินคิดในใจว่าเหมือนคุมตัวนักโทษก็ไม่ปาน แม้อายุจะให้ความสำคัญกับบุตรในครรภ์ของทรงหลวนแต่นี่มันดูเกินไปหรือไม่ไม่มีใครในเรือนคิดจะทำร้ายนางเสียหน่อยทำไมต้องคอยระมัดระวังขนาดนี้ ทรงหลวนยิ้มอย่างเย้ยหยันเอ่ยประชด ข้าเองก็ไม่แน่ใจนักได้ยินมาว่าตอนนี้สถานการณ์ในเมืองหลวงยังไม่มั่นคงควรเพิ่มคนคุ้มกันสักหน่อยเขาจะได้สบายใจ ซันฮูหยินไม่รู้เรื่องราวในราชสำนักอีกทั้งนายท่านสามก็เป็นคนไม่เท่าทันเหตุการณ์นางจึงไม่ได้รับข่าวสารใดๆเลยได้แต่พยักหน้าที่แท้ก็เป็นเช่นนี้ข้านึกว่ามีเรื่องอะไรเสียอีก นางไม่คิดจะรั้งอยู่นานพอเห็นสีหน้าของทรงหลวนยังปกติดีก็รู้สึกเบาใจจึงลุกขึ้นเอ่ยลา ข้าจะไปคำนับผู้หญิงผู้เฒ่าเสียหน่อย ส่วนเจ้าตอนนี้ตั้งครรภ์จากที่ต้องไปคำนับทุกเดือนละเว้นเสียบ้างก็ไม่เป็นไร เจ้าค่ะทรงหลวนรับคำสันหูหยินเพิ่งกลับออกไปแม่นมเหลียวก็พาเจ้าสื่อเข้ามาเด็กน้อยถูกห่อแน่นเหมือนเกี๊ยวทันทีที่เข้ามาในเรือนก็รีบถอดเสื้อคลุมออกปัดหิมะขาวออกจากใบหน้าใบหน้าเล็กกลมของเขาขาวผ่องและอ่อนนุ่มเขาก้าวมาหาทรงหลวนและจ้องนางเขม็ง ท่านแม่ทรงหลวนลูบศีรษะเขาสื่อเกิดมาแล้วหรือ ขอรับเขาค่อยๆพิงนางอย่างระมัดระวังเด็กน้อยรู้ว่าหลังจากมารดาตั้งครรภ์ก็ไม่กล้าให้อุ้มเขาตัวเขาเองก็ไม่กล้าโผล่เข้าไปกอดนางเช่นกันเจ้าสือเหลือบตาขึ้นมองแล้วถาม อีกนานแค่ไหนขอรับน้องชายจึงจะออกมา ทรงหลวนชะงักไปครู่หนึ่งนางมองเขาแล้วย้อนถาม รู้ได้อย่างไรว่าเป็นน้องชายถ้าเป็นน้องสาวเล่า เจ้าไม่ชอบน้องสาวหรือ หลังจากคิดอย่างถี่ถ้วนเขาก็ตอบว่าข้าก็ชอบเหมือนกัน อันที่จริงเจ้าสือชอบน้องชายมากกว่าเขาไม่ชอบเด็กผู้หญิงเขาไม่ญาติผู้หญิงคนหนึ่งทุกครั้งที่พบกันอีกฝ่ายดูจะมีเรื่องพูดคุยไม่จบสิ้นแม้เขาจะไม่คุยตอบแต่ก็คิดว่าญาติผู้นั้นช่างน่ารำคาญหญิงสาวโอบกอดบุตรชายเอาไว้ในอ้อมแขนและจูบแก้มอย่างรักใคร่ เจ้าจะเป็นลูกของแม่เสมอ เจ้าสือที่เห็นเช่นนั้นก็กอดคอนางแน่น เพียงพริบตาก็ผ่านมา2 วันทรงหลวนนอนไม่หลับมา2 คืนแล้วนางมักจะตกใจตื่นพร้อมภาพเลือดที่เจิ่งนองที่ปรากฏขึ้นในหัวหิมะบนชายคาละลายไปทีละนิดสายลมหนาวกำลังพัดผ่านเช้านี้ทรงหลวนตื่นขึ้นมาตั้งแต่ก่อนที่เจ้าหนานยุจะออกไปจากเรือนนางลุกจากเตียงช้าๆพร้อมห่อไหล่ใบหน้ายังคงซีดขาว นางมองเขาแล้วถามออกไป วันนี้ท่านจะกลับมาตอนไหน ช่วงเย็นนางกลัวว่าถ้าเขากลับมาก็จะบังคับให้นางดื่มยาขับเลือดหญิงสาวก้มหน้าลงพร้อมดวงตาแดงก่ำ ดีข้าจะรอท่านกลับมา เจ้าหนานยู่โน้มตัวลงจูบพิษหน้าผากที่หญิงสาวเบาๆแล้วเอ่ยรับหลังจากเขาจากไปทรงหมดที่นอนไม่หลับก็ลุกขึ้นมาเปิดตู้เสื้อผ้าหยิบห่อสัมภาระที่ซ่อนเอาไว้แล้วนำจดหมายออกมาจากลิ้นชักที่ถูกใส่กุญแจความปรารถนาที่จะไปจากเขารุนแรงขึ้นทุกวันดูจากจำนวนองครักษ์หน้าเรือนแล้วก็รู้ว่านี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นต่อไปเจ้าหนานยู่ต้องทำมากกว่านี้เป็นแน่ ทุกอย่างกำลังดำเนินไปตามเนื้อเรื่องทีละขั้นทีละตอนเจ้าหนานยู่เป็นพระเอกในหนังสือเล่มนี้เขาเป็นศูนย์กลางของทุกเรื่องราวความเย่อหยิ่งดื้อรั้นและเย็นชาของเขาไม่มีวันเปลี่ยนแปลงแม่นมหลินปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าหนานยู่เป็นอย่างดีนางไม่เคยเย็บเสื้อผ้าทารกต่อหน้าฮูหยินน้อยอีกตอนกลางวันส่งหวนกินข้าวหมดไป2 ถ้วยทำให้แม่นมหลินเบาใจ แค่ฮูหยินน้อยคิดได้ก็ดีแล้วเจ้าค่ะ ไม่กี่วันมานี้หญิงสาวกินข้าวแค่แมวดม จากที่ผอมอยู่แล้วก็ยิ่งซูบเข้าไปใหญ่ทรงหลุนฝืนยิ้มให้ วันนี้กับข้าวอร่อยมาก กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ถ้านางกินไม่อิ่ม จะมีแรงหนีได้อย่างไร หลังมื้อกลางวันทรงหลวนหยิบจดหมายใส่เอาไว้ในแขนเสื้อ นางเดินออกไปหน้าเรือน องครักษ์ที่เฝ้าหน้าประตูเหลือบมองหญิงสาวอย่างหวาดระแวง นางรีบเอ่ยว่า ข้ากำลังไปที่ห้องหนังสือ ถ้าพวกเจ้าอยากมาด้วยก็ตามใจ ขอรับ ขอรับ ขอรับก็ผีนะสิ ทรงหลวนมองคนเหล่านั้นอย่างมีโทสะ โชคดีที่นางไม่ได้ตั้งใจจะหลบหนี แค่เอาจดหมายไปวางเอาไว้ที่ห้องหนังสือก็เท่านั้น เมื่อเดินผ่านลานกว้าง ก็จะเห็นห้องหนังสือของเจ้าหนานยู่ ห้องหนังสือของเขามีองครักษ์ยืนเฝ้าอยู่ตลอด ใครก็ไม่สามารถผ่านเข้าออกได้ แต่องครักษ์พอเห็นนาง ก็มีท่าทีอึ้งงัน เอ่ยเรียก ฮูหยินน้อย ทรงหลวนเคยมาที่นี่เพียงไม่กี่ครั้ง นางเหลือบมององครักษ์ที่เฝ้าหน้าประตูด้วยสีหน้าไร้ความรู้สึก ข้าจะเข้าไปหาหนังสือ หญิงสาวขึ้นชื่อเรื่องความหยิ่งยโสและเจ้าอารมณ์ ยิ่งกำลังตั้งครรภ์แบบนี้ ต่อให้พวกเขาอยากห้าม ก็ไม่กล้ารั้งนางเอาไว้ สุดท้ายจึงจำต้องหลีกทางให้ทรงหลวนรีบเดินเข้าไปในห้องหนังสือของเจ้าหนานยู่ หลังจากปิดประตูอย่างแน่นหนาแล้ว นางก็เอาจดหมายที่ซ่อนเอาไว้ในแขนเสื้อออกมาวางบนโต๊ะ ทรงหลวนกวาดตามองไปรอบๆ พบว่ามีภาพเขียนหลายภาพบนผนัง คนในภาพเขียนทั้งหมดล้วนเป็นนาง เห็นได้ชัดว่าภาพวาดแต่ละภาพเป็นฝีมือจิตรกรชื่อดังทีเดียว ไม่นานทรงหลวนก็แซงเดินออกมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ท้องฟ้าเริ่มมืดแล้ว อีกไม่นานเจ้าหนานยู่ก็จะกลับจากวังหลวง ทางด้านในและนอกเรือนล้วนมีคนเฝ้าอยู่เต็มไปหมด ที่เดียวที่ปลอดภัยก็คือกำแพงด้านหลังที่นางเคยปีนมาแล้วครั้งหนึ่ง ทรงหลวนเปลี่ยนมาสวมชุดสบายๆ หลังจากสอดส่องแล้วพบว่ารอบกายไม่มีใครก็รีบถือห่อผ้าย่องมาที่กำแพงด้านหลัง น่าแปลกทำไมมุมกำแพงนั้นมีบันไดวางอยู่ หญิงสาวไม่มีเวลาให้ขบคิด รีบพาดบันไดและลอบปีนขึ้นไปบนกำแพง จากนั้นเหวี่ยงบันไดลงไปอีกฟาก แล้วปีนลงจากกำแพงคล่องแคล่ว เป็นเรื่องเหลือเชื่อที่ทุกอย่างดำเนินไปอย่างราบรื่น ทรงหลวนรู้สึกไม่สบายใจเอาเสียเลย หัวใจนางดิ่งวูบอย่างไม่รู้สาเหตุ เจ้าหนานยู่ยังคงอยู่ระหว่างการเดินทาง ขณะนั้นคนของเขาก็รีบมาแจ้งข่าวว่าฮูหยินน้อยปีนกำแพงออกมาจากเรือนแล้ว แต่มีคนของเราคอยติดตามไป ไม่ให้คลาดสายตา คุณชายเราไม่ต้องห่วงนะขอรับ เจ้าหนานยู่ปิดเปลือกตาลงราวกับไม่แปลกใจแม้แต่น้อย ดูเหมือนเขาจะคาดการเอาไว้อยู่แล้ว ดูแลนางให้ดี วันนี้ฮูหยินน้อยไปที่ห้องหนังสือมาด้วยขอรับ เข้าใจแล้ว เจ้าไปได้ ขอรับ รถมาวิ่งไปตามถนน เจ้าหนานยู่ลืมตาขึ้น แววตาวูบไหวอย่างแรง จากนั้นก็ออกคำสั่งกับสารถีด้านนอก รีบไป พอได้ยินเช่นนั้นสารถีก็ไม่กล้าชักช้าหัวแส้บังคับม้าอย่างแรงเจ้าหนานยู่ลงจากรถม้าแล้วตรงไปยังห้องหนังสือในห้องเหมือนมีกลิ่นหอมอ่อนๆซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของทรงหลวนลอยอวนอยู่เขาเดินไปที่โต๊ะหนังสือสองนิ้วเรียวหยิบจดหมายที่นางทิ้งเอาไว้หมึกดำตัดกับกระดาษสีแดงดังหนามแหลมที่ทิ่มแทงดวงตาจนเจ็บระบมกระดาษแผ่นบางๆยับย่นอยู่ในมือของเจ้าหนานยู่เขาอ่านมันทีละตัวอักษรสีหน้าเปลี่ยนเป็นซีดขาว คิ้วขมวดเข้าหากันอย่างอดไม่ได้ต้องใช้ความพยายามอย่างมากเพื่อห้ามตนเองไม่ให้หงุดหงิดไปมากกว่านี้ข้างซองจดหมายก็คือหยกที่เขาสวมไว้บนคอของนางเจ้าหนานยู่กำมือแน่นวางของทั้งสองเอาไว้ในลิ้นชักอย่างเย้ยหยันเขาเปิดประตูออกไปแล้วถามด้วยน้ำเสียงแหบแห้ง นางอยู่ไหน ต้องขอบคุณความทรงจำอันยอดเยี่ยมของทรงหลวนนางยังจำทางไปบ้านของไหวจิงได้หญิงสาวไม่กล้าวิ่งเร็วเพราะเกรงว่าจะกระเทือนถึงลูกในครรภ์ฟ้าเริ่มมืดป่านนี้เจ้าหนานยู่คงกลับถึงเรือนแล้วและอีกไม่นานเขาจะพบว่านางหายไปพร้อมทิ้งจดหมายเอาไว้ต่างหน้าตรอกนี้เงียบสงัดไม่มีใครอยู่หัวใจของทรงหลวนกระหน่ำเต้นอย่างบ้าคลั่งยามนี้นางรู้สึกขวัญหนีดีฝ่อไปหมดอีกนิดเดียวก็จะถึงจุดหมายทว่าทันใดนั้นคนกลุ่มหนึ่งก็ปรากฏขึ้นที่ท้ายตรอกเจ้าหนานยู่สวมชุดสีดำหน้าตาหล่อเหลาถูกความมืดปกคลุมเอาไว้ครึ่งหนึ่งชายหนุ่มนั่งอยู่บนหลังม้าคิ้วที่ขมวดมุ่นมีเกล็ดหิมะเกาะบางๆขาของทรงหลวนพันอ่อนแรงจนทรุดไปกองกับพื้นเจ้าหนานยู่ลงจากหลังม้ารองเท้าหนังค่อยๆเยื้องย่างเข้าหานางทีละก้าวชายหนุ่มโน้มตัวลงเชยคางนางขึ้น ตาสบตาจากนั้นชายหนุ่มก็ถาม เจ้าจะไปไหนคิดจะหนีทั้งทีทำไมต้องหนีมาที่บ้านสหายหลังเดิมด้วยทรงหลวนน้ำตารินส่งเสียงสะอื้นออกมาด้วยความหวาดกลัวเจ้าหนานยู่แข็งกร้าวดังหินผาไม่ว่าน้ำตานางจะท่วมท้นแค่ไหนก็ไม่อาจทำให้เขาใจอ่อน ชายหนุ่มพยุงนางขึ้นมาและลูบแผ่นหลังเบาๆ กลับไปคุยกันที่บ้าน พอลุกขึ้นของมีค่าทั้งหลายที่ซ่อนอยู่ในแขนเสื้อของทรงหลวนก็พลันร่วงกาวเขาหยิบทองคำแท่งหนึ่งขึ้นมาดูก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงประชดประชัน เจ้าต้องการแลกเป็นเงินใช่หรือไม่ เขาชี้ไปที่อักษรที่สลักอยู่ใต้แท่งทองคำอธิบายว่า สังเกตเห็นอะไรไหมนี่คือสัญลักษณ์ของท้องพระคลังหลวงไม่มีใครกล้าทับมันไว้หรอก พูดแล้วถอนใจเอาละทีนี้เจ้าจะทำอย่างไรต่อ ไร้เงินสิ้นมิตรสหายเขาเริ่มตัดช่องทางของนางอย่างลับๆมานานแล้วทรงหลวนได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกมึนงงและหวาดกลัวหญิงสาวมองหน้าเขาอย่างไม่เชื่อสายตา ท่าน ท่าน เจ้าหนานยุ่เมียมริมฝีปากพานางกลับจวนตระกูลเจ้าด้วยความรู้สึกขมขื่นเมื่อกลับมาถึงห้องทรงหลวนก็เลยนั่งขดตัวซบหน้าลงกับเขาหญิงสาวสั่นสะท้านไปทางร่างไม่นานเจ้าหนานยู่ก็เปิดประตูเข้ามาหานางพร้อมถ้วยยาเงาร่างสูงโปร่งของเขาทาบทับบดบังแสงสว่างจากตรงหน้าของทรงหลวนหญิงสาวเงยหน้าในตาแดงก่ำนางจึงดึงแขนเสื้อออกแล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ท่านช่วยคิดให้ดีอีกครั้งได้หรือไม่ ข้าทำไม่ได้ ข้าทำไม่ได้จริงๆ นางไม่สามารถฆ่าเลือดเนื้อเชื้อไขของตนเองได้ เจ้าหนานยู่รู้สึกไม่สบายใจ เจ็บปวดราวกับถูกทุบด้วยค้อน จำได้หรือไม่ว่าเจ้าเคยถูกวางยาพิษมาก่อน ก็เขานั่นแหละที่เป็นคนวางยาพิษนาง พิษในตัวเจ้ายังไม่หมด ถึงเจ้ากับลูกจะปลอดภัยในทีแรก แต่เด็กอาจมีชีวิตอยู่ได้ไม่นาน ยังมีความเสี่ยงที่จะเกิดความพิการ ทรงหนวดสะอื้นเสียงต่ำ นางจิกเล็บลงในฝ่ามือ แต่กลับไม่รู้สึกเจ็บ นั่นสินะ ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็ไร้ประโยชน์ เจ้าหนานยุประคองหญิงสาวเอาไว้ ค่อยๆป้อนยาให้ถึงปาก นางดื่มยาทั้งชามอย่างเชื่อฟัง ยาขมไหลผ่านลำคอลงสู่กระเพาะอาหาร ไม่นานสีหน้าและริมฝีปากของนางก็ค่อยๆซีดขาว ราวกับกระดาษ ความเจ็บปวดพุ่งจู่โจมหญิงสาว เหมือนกับมีใครทำอะไรบางอย่างอยู่ในท้อง ครู่ต่อมากระโปรงที่สวมก็เปื้อนด้วยเลือด กลิ่นคาวเลือดในห้องคละคลุ้งขึ้นทุกที น้ำตาใสราวผนึกแก้วไหลออกมาจากดวงตาของนางอย่างควบคุมไม่ได้ เจ้าหนานยู่กอดทรงหลวนเอาไว้แน่น หัวใจเหมือนถูกมีดกรีดแทง ได้แต่เอ่ยปลอบด้วยน้ำเสียงแหบแห้ง เดี๋ยวมันจะดีขึ้น อย่ากลัวไปเลย ทรงหนวดเปิดเปลือกตาขึ้น โมโหจนอยากจะโกนใส่หน้าเขา ข้าเกลียดท่าน แต่เมื่อพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้ว กลับพบว่าการตัดสินใจของเขามีเหตุผลมาก เสียจนนางเกลียดไม่ลง ข้าเจ็บเหลือเกิน ข้าเจ็บ เจ็บจะตายอยู่แล้ว เขาเช็ดน้ำตาให้นาง กระซิบข้างหูซ้ำแล้วซ้ำเล่า ข้าอยู่นี่ อยู่นี่แล้ว เลือดมากมายไหลออกมาจากร่างกายส่วนล่างของทรงหลวน มันเป็นภาพที่ดูน่ากลัวอย่างยิ่ง ในตาเจ้าหนานยู่แดงก่ำ ไม่เป็นไร เจ้าจะหายดีในไม่ช้า ความเจ็บปวดในหัวใจทำให้นางขาดสติ เหตุใดนางต้องทุกข์ทรมานอยู่คนเดียวเล่า นางทำอะไรผิดหรือ ทรงหลวนจ้องเจ้าหนานยู่แล้วกล่าวว่า ถ้าท่านรักษาข้าไม่ได้ ข้าก็จะไปจากท่าน ท่านเห็นจดหมายที่ข้าทิ้งไว้ก่อนหนีไปแล้วสินะ นางยิ้มหยัน ที่ข้าเคยพูดไว้ก่อนหน้านี้ ว่าชอบท่านล้วนเป็นเรื่องโกหก ทรงหลวนถูกความทรมานมานานเกินไป นางถูกผูกมัดไว้กับพระเอกในเรื่องจนดิ้นไม่หลุด ความเจ็บปวดอย่างรุนแรงที่กำลังประสบทำให้รู้สึกเหมือนกับกำลังจะตาย หญิงสาวจึงพลั่งพลูทุกอย่างที่อยากจะเอ่ยพูดออกมาในคราวเดียว ข้าไม่ชอบท่าน บุรุษทุกคนล้วนดีกว่าท่าน แม้แต่หวายจริงและคุณชายเฮ่อก็ยังดีกว่าเขามาก ชะตากรรมของทรงหลวนไม่ได้เปลี่ยนไปสักนิด ราวกับว่านางกำลังเดินไปตามวิถีแห่งชะตากรรมทีละก้าว ความแตกต่างเพียงอย่างเดียวก็คือหัวใจของเจ้าหนานยู่ ข้าไม่ได้กลัวท่าน บิดาข้าเป็นขุนนางใหญ่ ส่วนพี่ชายก็รักข้ามาก ถ้าหายดีเมื่อใดข้าจะทิ้งท่านไปโดยไม่หันกลับมามองอีก สักนิดก็จะไม่เหลือบแล เสียงของนางเบาลงทุกที หญิงสาวกัดฟันแน่น ข้าจะไปหาบุรุษอื่นแล้วจะทำไม ทรงหลวนลอบมองสีหน้าที่เปลี่ยนไปของเจ้าหนานยู่ เมื่อได้ระบายความอึดอั้นออกมาจนหมดสิ้น อาการเจ็บปวดในช่องท้องก็ทุเลาเช่นกัน เหงื่อของนางไหลท่วมตัว หญิงสาวนอนสมเหมือนร่างไร้วิญญาณอยู่ในอ้อมแขนเขา นางปิดเปลือกตา แล้วหลับไปอย่างไม่อาจต้านทานความเจ็บปวด ในที่สุดเลือดของนางก็หยุดไหล เจ้าหนานยู่ทำความสะอาด และเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดใหม่ให้ภรรยา พอเห็นว่าหน้าอกของนางยังคงกระเพื่อมขึ้นลงอยู่ก็วางใจ ยามนี้สมองของเขาตื้อไปหมด ดวงตาเหม่อลอย และก็เคร่งเครียด ทุกลมหายใจที่ไหลผ่านลำคอ ราวกับถูกมีดกรีดเฉือน แสงตะเกียงส่องกระทบใบหน้างดงามของนาง เจ้าหนานยู่มองใบหน้านั้นราวกับถูกสะกด เขานึกถึงข้อความในหนังสือยา ระลึกได้ว่าวันนี้นางจะไปหาใคร ทุกอย่างที่นางพูดดังก้องอยู่ในหู ทุกถ้อยคำสลักลึกลงกลางใจ แววตาของเจ้าหนานยู่ดำมืดเกินอย่าง ฝ่ามือเย็นเฉียบจับข้อเท้าของนาง ตามด้วยเสียงดังกริ๊ก เขาก็กระซิบข้างหูทรงหลวน เอาละ ตอนนี้เจ้าเป็นของข้าแล้ว จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะ และตอนนี้ช่องของเรามีระบบสมาชิกแล้ว กดสมัครที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะ